อ่าอันว่าซั่น
เฮ้ยเลขอัน
เออใจเครื่องเดียวว่าซั่น <laughs> ซุ่มทาง้ใต้นะ
โอ อ่า
ซุ่มทางใต้เออ
เอาแสดงว่าเห็นแล้วนี่บ่ฟ้าว
อันเทิงว่าอันผู้จังนึงก็ว่ามันตรงอันพ่อสอเพิ่นอันทางใต้เพิ่นบ่ขายว่าซั่น
เพราะ โอ
ตรง้ตรงพระเจ้าอยู่หัวเฮาพ่อสอเพิ่น
โอ้ เอ่อเลขมงคล
เลขมงคลเด้อ
ครับผม
อัน
แต่ว่าปูให้มาแตะหลังเลขออกผู้นี้นี่ตัวนี้
แม่นบ่ถ้าเรียกออกกูก็ให้ปรับเลย
อ่า นั่นแหละเนาะแค่ที่สิเฮาสิได้ก่อนไข่
อืม
ว่าปูให้มาแตะก่อนเลขออกเลย
แม่น
อ่า ตัวนี้นะ ฟันสามตัวเลย
ฟันสามตัว
อ่า โอ
อัน้ ผู้ว่าสิมีแนวเว้าสู่ฟังอยู่
ครับ
โอ้
อันนั้นปู่ก็จะแม่นเน้นคักฟันคักอันหกห้าก็เลย
<laughs> เออบ่แน่นอนเนาะปูเนาะธรรมดาแหละ
อัน บ่แม่นจังซั่นออกอยู่หน้าเพิ่นผู้เพิ่นบ่เอาใส่หนึ่งสี่ตรงๆเลย
ฮะ
ออกหน้าใช่ค่ะ
เอออยู่หน้าผู้พอน่ะ
โอ
ฮัลโหล
้
ผู้ได้ตัดออก
ว้าโถพี่น้อง
ออกอยู่หน้า
อืมว่าจังได๋น้อ
อืม
อืม ออกอยู่หนาหนึ่งสี่ว่าซั่น
โอ้ท่านผู้ชมต้องต้องมาดูด้วยตนเองว่าผู้ดูลายมือ
อืม
อันก็ผู้ที่มั่นใจว่านิ่นน่ะนะ
ครับผม
อืม
เอากระดาษผู้เขาบ่ได้ออกมาถึง
กระดาษปูไปใช่เลย
หึอยู่ไสล่ะปู
กระดาษโยมออกมานำบ่เดี๋ยวมาบ่กระดาษที่ไปมาเอาน้ำปูขวดแรกไหม
เอามา
มีแต่สมมติหรือไม่ได้ปะเนี่ย
อืมเอามากลางหาเนี่ยหา เค เอฟ ซี เพิ่นจะเขียนตัวอย่าง
มีแต่อยู่ในรถเนี่ยรถจะไปเอาก็ได้ปู
ว่ามาก่อนไข่โลดอืม
เดี๋ยวเดินไปเอาแป๊บนึงก่อนปูเอาพูดไปรอ
โอ้ยก็ฟันมาหางเดียว
เดเดปลั๊กไฟปูเนี่ยนั่นปลั๊กไฟเปิดเปิดปลั๊กไฟเออเออ
ห้าเก้าสี่ เปิดบ่ครับ ห้าเก้าสี่เนาะตัดออกมาเป็นเก้าสี่สี่ก็
ไฟดับไฟดับ
ไฟดับบ่ปู
เปิดพัดลมก็รู้เปิดพัดลมกันบ่ลมมาบ่
โอ้ยเอ้าไฟดับดีอ่ะ
ไฟดับ ไฟดับไฟบ่มา
ฝันได้จังไปฝันได้อุ้มพระตัวตี
อืมกันผู้ฝันจังซี่ฝันดีก็ยังว่า
ปู เนาะอุ้มพระสี่องค์
ฝันว่าเห็นพระพุทธรูปสี่องค์
ครับผม
อืมนั่นล่ะปู่ก็เลยว่าโอ๊ยปู่ฝันดีคักแน่ก็ยังว่าคันจังซี่นี่เลขปู่ต้องแม่นจังซี่นะ
อืม ครับผม
ต้องแม่นปู่มั่นใจจังซี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าอันอันภายหลังนี่เพิ่นมานิมิตให้เห็นนี่ได้เนื้อปู่ก็เลยว่าแม่นของพ่อ
ครับ อ่าอ่า
ของพ่ออยู่ปู่เพิ่นเว้าบ่เหมิดบัดนี้
อ่า
อันหวดนั่น <coughs> มันออกอยู่หน้าเพิ่น
โอ
ก็ปู่สิเน้นคักนะก็หวดบางพันมานั่นเด้
้ ครับ
หวดบางที่อันที่อันบางพันมาบางหนึ่งหั่นแหม
อ่า
มันออกอยู่หน้าเพิ่นปู่เพิ่นโอ้ยเพิ่นบ่ได้เว้าจักมีหยังคือจังให้ลืมคักแท้
อืม
คือเพิ่นสิให้แต่บน
อืม โอ้ยสามตัวกับพ่อแห้งแล้วล่ะครับ
จังว่านั่นน่ะออกอยู่หน้าเพิ่นหนึ่งสี่คักๆแม่
<laughs> เจ้
อันปุ๊บเพิ่นเน้นแต่อายุเพิ่นเนาะ
โอ้
อันที่งวดผ่านมาน่ะนะ
ครับผมครับผม
ปู่ก็เลยย้ำว่าเอ๊ะมันก็เห็นเพิ่นยามใดมันก็มีแต่ออกหกห้า
อ่า เออหกห้าศูนย์
หกหกห้าเออหันไปทางนั้นจักหน่อยเด้อก็เขียนใส่หน้ามาแห้งๆจะรูปจะรูปจะรูป
ฮะ อิหยังปู
จะรูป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 ปู่สีนั่นเพิ่นเขียนให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 
ฮะ ฮะฮะ ว้าย
นิ่ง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 
เอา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 
เอาเขียน
เฮ้ย
ห้าสามเจ็ด
เขียนอีกแล้วปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดจริงไปทางนั้นออกมาทางแกงแงมาทางแกง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานิ่ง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 
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นิ่ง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 เออนิ่งนิ่ง
เห็นบ่เห็นบ่ครับ
เห็นเออผู้ที่นั่นเองผู้ที่เพ่งเอง
ฮะ
ผู้ที่เพ่งให้เห็นเองเพิ่นอาจจะเขียนให้ยังที่เออ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้เบิ่งอีปู
ให้แงกแงกไปทางนี้นิดน้อยเดียวจะแงกไปทีละไหลค่อยๆเอานิ่งๆเอานิ่งๆ
เห็นบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ห้าสามนี่สั้นแล้วเจ็ดอยู่ทางท้ายล่ะผู้ว่าเจ็ดน่ะเจ็ดเอ๊ะแต่ว่าตั้งตัวตัวท้ายนี่มันยังอีกที่ให้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นบ่ปู่
โอ้ ฮะ โอ้ ขนชิงลงไปเลยปูปูที่จะสิเห็นจังได
คือหลายแท้คือหลายแท้ เอาเอาเอาแต่แต่สามตัวก่อนปู่เอาแต่สามตัวก่อนเออแต่สามตัวก่อนโอ้จะมาเจ็บแสดงให้อันอันเพิ่นอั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 นนั่นให้เห็นกันเนี่ยปู่จะจังซี่ล่ะคันเพิ่นบ่นั่นให้ปู่จะเพ่งเห็นเลยนะ
โอ้ โอ้พี่น้องพี่น้อง ปู ปูเห็นเลขอยู่ อยู่น่ะ ปูเห็นอ่าเลขอยู่หน้าหน้าแอดมินพี่น้อง
เออบางเที่ยก็คือยังนั่งอยู่ที่เห็นอยู่ในกองฉลากพุ่นเด้
ป้า
เออจังเป็นเป็นจังซั่นเออ
โอ้คนชิงลงเลยอยู่อยู่หน้าหรือบ่ปู
แม่นอยู่หน้าเอออยู่หน้าเอาเขียนไว้เลยบาดเพิ่นจะให้เป็นนั่น
อืมพี่น้องเห็นบ่
อ่าคืออันนี้คือเป็นตัวของมหาเฮงเด้อเป็นบุญของมหาเฮงคือห้าสามเจ็ดแต่ว่าตัวทั้งไทยอยากบังจังหน่อยคล้ายๆเลขสามอีกอยู่มันจะจะต่ำลงอ่ะนะ
อืม พี่น้อง
แต่ว่าเป็นตัวเลขสามลงอยู่ทั้งไตอยู่แต่ว่าห้าสามเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ดนี่บ่ชัดเด้อเฮ้ยอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้
โอ
แต่ว่าห้าสามนี่งามปานเฮาเขียนเอา
้ สัตว์เลย โอ้ พี่น้อง
เออ เอา
ปูเพิ่นเบิงอยู่ว่าเลขขึ้นอยู่หน้าแอดมินเด้อครับเด้อ
เออปู่จะเป็นยังไงล่ะจะเพ่งเอาได้เพ่งเอาก็ได้นะนั่งนิมิตก็ได้เห็นอยู่ของฉลากนี่ล่ะ
มาจุเทียบ่เห็นว่าจังสี่จักเทียได้อพี่น้อง
แต่กี้มีโยมก็มาหาปู่
ครับ
ปู่ก็เคยเพ่งให้เขาเจ้าอยู่เพ่งออกมาก็ถือเลยได้ล่ะ
โอ้อันนี้ตูปูเห็นเป็นเป็นอันใดก็ห้าสามนี่ชัดเจน
ห้า
หึ
สามแต่ว่าเจ็ดนี่เจ็ดนี่อาจจะว่าให้เปลี่ยนเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
โอ้ล่องไว้
อืมเป็นตัวร่องไว้
มาเจ็ดกับหนึ่ง
เออ
อืม
แต่ว่าสามนั่นอยู่ใต้นี่จะสามจากมาจากไหนมันเขียนข้างล่างบ่ซั่นนี่
โอ้มีสามอีกอยู่ข้างใต้
อืม
อืม
ว้ายพี่น้อง
แต่ว่าสองสามตัวนี่เลี่ยงกันนี่แก้วแล้วล่ะอันนี้เนาะ
อืม
อื
อันนี้คืออ่าลัทธิเก่าที่มาเออโอ้อาจเพิ่นจะให้มาเฮงคือเขามา
ม อืม โอ้
อืม
ปู่ก็ปู่ก็สิจดไว้นำอยู่ดอกว่าจะทั้งช่อง
เอา ขั้นไห้ก็จะเอาเลยแล้วปู
ทั้งช่องเพิ่นมาอื่นอีกปู่ก็สิได้ให้ทั้งช่องอื่นนำเออ
อืม
<laughs>
ขึ้นอยู่หนาเลยบ่ปู
เออ
โอ้จังไดจังปูจังทักจังสั่นพี่น้อง
ปู่สิเว้าสู่ฟังแต่กี้มีโยมอยู่ตลาดเนี่ยเพิ่นเข้ามาหาปู่เพิ่
ครับ
ค่ะ
นเสียปู่เพิ่นติดตามปู่
อืม
ว่าบ่มีผู้เสียปู่ดอกมีเราผู้เดียวล่ะ
โอ้
เออ
<laughs>
อ่าเขาเราเข้ามายามใดเราก็ได้เองซี่นะ
โอ
ครับ
คันบ่เห็นโอ้ยบ่ทันฝันนี่ว่าซั่น
้ อืม
บ่ซั่นก็เพ่งให้แน่นะปู่ว่าซั่น
อืม โอ้ เอาง่ายๆนี่เลยเจ้
เอาก็เลยให้เรานั่งสมาธิหลับตา ท่องพุทโธเด้อซั่นเนาะ
อืม
ปู่ก็เลยนั่นเพราะว่าสำหรับได้คือผู้มีศีลแบบนั้นเนี่ยปู่จังสิเห็นได้
ต้องมีอันเนาะ
เอามือหนึ่งยามมื้อเว้นเพิ่นย่างมา มายามมื้อเว้น เลขตัวสิออกแล้วย่างมา ขึ้นแดงจึงครึ่งเลยอยู่หน้าผาก
ปา
ขึ้นมาแต่ย่างมาต้นโพธิ์อ่า
ด อืม
เขียนใส่หน้าผากมันเลยปู่ก็เห็นแล้วว่าซั่นเนาะอืมเอานั่นไปซื้อเอาซั่นเนาะ
อืม
มันนั่นก็สามศูนย์ตรงๆเลย สามเออสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อืมเพิ่นให้สามศูนย์ออกสามหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
โอ
แต่บ้อกคือยับขึ้นยับลง อันนี้เฮาก็เอาไว้เบิ่งเพราะว่าบางเที่ยก็
โอ้
นั่นเนาะ
อืม
เฮาก็เอาไว้เบิ่งคืออันนี้เพิ่น เฮ็ดให้เห็นเฮาก็ต้องเอาไว้แม่นบ่
ครับผม
อืมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ปู่นิมิตว่า
กสิ
ดีบ่
คือ
เฮ้อ
ปู
ปู่นิมิตแบบที่ว่าคืออัน
อืม
เอ๊ะคือบ่ชัดซั่นนี่ปู่ก็เลยบ่นั่นนะเออสิเป็นเพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายบ่จังซี่นะเมื่อคืนเนี่ย
หึ นิมิตแล้ว
เออนิมิตแล้วนิมิตแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี่นิมิตแล้วไป ยามมื้อแลงนั่นล่ะปิดโทรศัพท์ไว้แต่เลขออกพุ่นล่ะ
ครับผม
ว่าโทรจนฮอดบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองนั่นล่ะ
อืม
อืม
บัดนี้แบตมันหมดบัดนี้ก็เลยพอดีครับหมดซุ่มสายเขานะ
ครับผม
ก็เลยปู่ก็เลย ดับปิดเคียงไว้ก็เลยเอาชาร์จไว้บัดนี้ก็ ก็สิเงียบไปโดนอยู่ตัวเมียบัดนี้
อืม
จนพุ่นแม้จนเลข สิออกแล้วพุ่นตัว
อืมเสียบไปเสียบไป
จังเมื่อเสียบไป ก็เลยอั่นฝันว่าเห็นพุ่นล่ะฝันฝันว่าไป หาวัดไปเห็นวัดอยู่บ้าน
ครับผม
ก็ก็บ่ได้เป็นเลขดอกแต่ว่าก็ฝันเห็นเอ้าฝันไปเห็นวัดอีกแล้วก็สิบ่ดีคักแน่แท้ซั่นนี่เด้อคือฝันดีแท้บัดนี้ซั่นดอกแต่
เออ
อืม
ก้อนเลขออกก้อนเลขออก
ต่อหวดเลยซั่นดอก ก่อนเลขออก
บอก
อืม
อืมครับผม
ในมือเลขออกเลยล่ะมื้อวันที่หนึ่งมื้อวานนี่
ครับผม
อืมก็เลยไปฝันว่าได้ไปเห็นวัดนั่นล่ะเอ้า
อืม
คือสิฝันดีอีกแท้บัดนี้ซั่นเด้
อืม
แต่แต่ได้ฝันเห็นวัดนี่ก็ดีแล้วนะ
ครับผม
แต่ว่าหวดนึงหันก็ฝันเห็นพระพุทธรูปเลยจักว่าอยู่ไสนะหวดนึงหัน
เออ เด็ก
เออ
เขาเจ้าอุ้มมาให้เจ้
เออเห็นบ่เห็นเห็น
โอ้เห็น
เออเห็น
สี่รูปสี่องค์
เห็นพระพุทธรูปสี่องค์เพิ่นนั่งอยู่นะ
ครับผม
นั่งเรียงกันเลยนะ
ครับผม
ปู่ก็เลยว่าห่วย
โอ้แม่นแม่นแม่นปู
น้ำปูนี่ก็เป็นหาผู้เป็นคัตถคารวาสยามใดผู้เห็นเจ้าของน่ะในนิมิตฝันน่ะ
โอ
ค่ะ
ก็เล้ยว่าตีเจ้าของเป็นหา
ติ ครับผม
บอกแต่ใดนะหาพระพุทธรูปเป็นเก้า
ครับ ครับ
เพิ่นสี่องค์ก็สี่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
เห็นเห็นอยู่แล้วสี่องค์
อืมบัดนี้ก็เลยว่าจะหลายตัวเด้อจะว่าหลายตัวเด้อคือปู่จับออกให้นี่
ค่ะ
กลับไว้หาเทียเพิ่นบ่ให้เป็นตัวปู่ก็เลยว่า จับออกให้
ครับ
อืม
ที่จริงนี่ให้ตัวเดียวเลขตัวเดียวนี่ละ
อืมครับ
คือแปลออกนะ
ครับผมครับผม
ค่ะแม่น
ผู้จังนึงเพิ่นว่าโอ้ยคือหลายตัวแท้ว่าซั่นนะนะแต่ว่าความหมายนี่มันคือเลขตัวเดียวนี้
โอ้ ย อ่า
ค่ะ
แปลออกแปลออกมามันก็เข้าได้ละเก้าสี่นี่ก็เลย เออ
<laughs> ตรงๆเลยเตี้ย
ก็ได้ทั้งสองตัวทั้งสามตัวพุ่นดิ
เออ อ่าใส่ได้เตี้ย
เออปู่ก็เลยว่าหาเทียมันมาหาหาเก้าเก้าหาที่นะ
อืม ครับ
ก็เลยจับออกให้ยัน เอฟ ซี ที่บ่ถึงที่นะปู่ก็เลยว่าคันสามตัวนี่คันปู่จับบ่ถึก
ครับ
ให้เล่นหกประตูเลย
อืม ครับผม
อืม
อืมเล่นหกประตูเลย
อ่า
คันน่าจะปู่จับบ่ถือนะเพราะเพิ่นบ่ให้เป็นตัว
ถ้า ถ้าตัวกันก็ยังก็ยังเข้าเนาะปู่
เออหาเทียมันมาเป่า
เออ
ทำว่า
ปัน
ตัวกันก็ยังว่าเน้นๆเออ
ก็ยังถามหมายเฮงอยู่ดีมันเคยออกบ่เก้าเก้าเก้านั่นน่ะ
<laughs>
หมายเฮงว่าเก้าเก้าเก้าลงท้ายเจ็ดว่าซั่นว่า
เออ ครับผมเนาะ
ปู่ยังจำได้อยู่เนาะ
เคยคือเคยได้อยู่เคยเคยมีอยู่
เออ เออยังเบิ่นเนาะ
อืม
อ่าครับผม
เพราะว่าพระเพิ่นนี่เป็นเก้าอยู่แล้วนะ
ครับผม
ปู่ก็เลยตีว่าเอ้าหาเทียมันเข้าสามตัวนะคือ
อืม
เพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจะให้
อืมค่ะ
บ่ได้เป็นโตจังซี่นะ
อืม
อืม
อาจสิเว้าหลายบ่ได้จังซี่นะเพิ่นก็สิมีให้เห็นจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผม
แต่จังปู่นี่ก็เว้าได้อยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่ซื้อ
อืม
เออบ่ซื้อก็บ่ผิดดอกแค่อาบัติ
อืม ครับผม
อืมปู่ก็นั่นอยู่ ฮู้อยู่
อืม
อืม
อืม แต่ว่าตองวดนี่มื้อคืนนี่
ขึ้นไปเลยกว่าปู
บ่ทันได้ฝัน บ่ทันได้นิมิตเนาะปู่หรือว่าจั่งใด
นิมิตอยู่แต่ว่าแห่งเพิ่นให้บ่ชัด
ให้บ่ชัดจั่งใด
อาจจะเป็นให้โค้งสุดท้ายงวดนี้ มื้อสุดท้ายนะ
อืม
โอ
เคยให้มื้อสุดท้ายหกสี่สองซะนะออก
้ อ
อืม
โป่งเลยซะนะ
ืม
แต่ว่าอันนี้อันนี้ต้องวัดที่นี่มือเนี่ย
บ่ชัด แต่ว่า
วัดที่เนาะ
อืม
แปลกอย่างหนึ่งบัดนี้แต่ว่าเพิ่นคือมาให้นิมิตเห็นให้ชัดคักแท้ให้เป็นตัวคักแท้บัดนี้
ค่ะปู
อยู่ไสอะ
ที่นำมหาเฮงนี่เด้
เอ้า
ว่างนึงอ่ะน่ะ
เออ
อืม
นี่เด้
อืม
เออ
เอ้า
อืม
เอาขึ้นมาเบิ่งเลยบัดนี้อันนี้อันเก่าหลักฐานเก่าเนาะ
เอาขึ้นมาว่างเอาขึ้นมาว่างวางดูบาดนี่
เออหลักฐานเก่าเบอร์โทรปู่ก็นี่ละอยู่ใต้นี่ละ
อืม อืม
เอานี่หลักฐานเก่า
มันใกล้เคียงกันบ่ล่ะปู่กับที่ว่านิมิตเมื่อคืนนี่
อัน
หือ หรือหรือ
อ่าอันนั้นมันอันเมื่อคืนนี่มันเป็นเลขเก่าเด้เพิ่นให้แต่เลขหวดเบิ่งหนึ่งหัน
ครับ ครับ
ปู่ว่าคันแม่นมาออกปู่ก็เลยว่าอาจจะเอาตามมาออกคนนี้นะมึงสินะแต่เก่าเคยแมนเคยได้จังซี่นะ
อื
ปู่ก็เลยว่าหาเทียมันแมน
ม
อ่ะเพราะว่าซีหนึ่งปูกับทักจังหวัดกวนผุนปูว่าทักรถที่เจี๊ยบย่างไปน่ะปูที่ใส่
อ่า ได้
สี่หนึ่งนี่สี่หนึ่งอ
รถน่ะ
<laughs>
ยู่รถแล้วก็มาออกอยู่หน้าพอเด้
ครับผม
คือคือโยมบ่ติดตามโค้งสุดท้ายปู่
อ๋อ
ผู้จังหนึ่งเขาเจ้าสิมาติดตามสองสองคลิปสามคลิปจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผม
โยมมาคลิปเดียวแล้วก็คือมื้อสุดท้ายมีแต่ได้โทรเอา
โอ้
ครับผม
มือออกเลยนะ
อืม
อื ม
นับใจบุญจะแป๊บเนาะ
ครับผมเนาะรับเอาปูรับเอา
ค่ะปู เอาห้าสามเจ็ด
อืม
เอาพี่น้อง
วางไงเนาะ
กะเพิ่น
ขึ้น
เห็นอยู่
แม่น
หน้าแอดมิน
โอ้
เนาะ
นั่งดูซื่อนี่ว่าไง
ห้าสามเจ็ด ครับผมนั่งอยู่ซื่อเพิ่น
เอาจดจดเอาเด้อผู้สิบอกเด้อ ศูนย์สองศูนย์